ก็เลข6 หลักค่ะอาจารย์ปู่ไต
โอ้ โอ้
ค่ะ น้องชายก็ได้แผ่ ได้รับอานิสงส์ทันทีค่ะ
เออ
ก็เลข6 หลักค่ะอาจารย์ปู่ไต
โอ้ โอ้
ค่ะ หลังจากที่อาจารย์ปู่ไตเดินทางกลับนะคะ ก็เลยเป็นเรื่องที่ว่า
เออ
ทั้งที่ก็นิ่งมานานค่ะอาจารย์ปู่นิ่งมานานเหมือนกันค่ะ
อืม อืม
ทีนี้เรื่องที่ว่า ทำไม เหตุการณ์ตรงเนี้ย เวลาหนึ่งเกตกนกขอพรอันนี้เป็นความเชื่อนะคะความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ได้รับอานิสงส์ทันทีเมื่อจิตเราน้อมสำคัญสำหรับวันที่ อาจารย์ปู่ไปในวัน สัตนาคาลำลึกวันที่26ใช่ไหมคะที่พระธาตุพนมค่ะ
ใช่
ก็เป็นความปลื้มปิตินะคะตอนที่ท่านอาจารย์ปู่เอาไม้เท้านะคะ ที่ว่าเอามา ให้พลังงานกับ พี่น้องที่อยู่ในไลฟ์อะค่ะ
อืมอืมอืม
ก็น้อมจิตนะคะอธิษฐานรับพลังงานศักดิ์สิทธิ์น้อมรับพรนะคะ ก็เห็นผลเป็นอัศจรรย์จริงๆค่ะอีกแล้ววักจุนนี้นะคะต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
อืม อ่า อืม
ก็อานิสงส์นั้นก็ทำให้เกิดเพราะว่าหนึ่งเกศกนกก็น้อมอธิษฐานว่าขอบารมีของครูอาจารย์บารมีขององค์สัตตนาคานาคราชทั้ง7นะคะ ที่อยู่ที่พระธาตุพนมนะคะ ให้อำนวยพรให้อำนวยโชคอำนวยทรัพย์ ผ่านมายัง น้องชายนะคะผู้ที่ได้รับฉันทานุมัติรับรองนะคะในการปั้นแต่งองค์ท่าน ก็เลข6 หลักค่ะอาจารย์ปู่ไต
โอ้ โอ้
ค่ะ น้องชายก็ได้แผ่ ได้รับอานิสงส์ทันทีค่ะ
เออ
หลังจากที่อาจารย์ปู่ไตเดินทางกลับนะคะ ก็เลยเป็นเรื่องที่ว่า
เออ
ทั้งที่ก็นิ่งมานานค่ะอาจารย์ปู่นิ่งมานานเหมือนกันค่ะได้รับอานิสงส์ทันทีเมื่อจิตเราน้อมสำคัญสำหรับหนึ่งเกศกนกอ่ะ
อืม
ถ้าจิต
อืม
น้อมอ่ะมันคือเห็นทันตาเห็นผลทันตาจริงๆค่ะอาจารย์ปู่
อ่า
น้องที่ว่าเป็นนางรำที่อาจารย์ปู่ ให้ภาพเขาขึ้นตรงที่โปรไฟล์หน้าจอที่ว่าทำโปสเตอร์นี่ค่ะ
ใช่ชุดสีขาวอืม
เขาก็ร้องไห้ดีใจมากค่ะ
ขาวอืม อ๋อ
เขาร้องไห้ดีใจมากเลยว่าเขาไม่เคยคิดว่าชีวิตเขาวันหนึ่งจะได้มาถึงขนาดว่า ได้รู้จักได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์ปู่ไตรจากครูอาจารย์สายยานภาคทิพย์สายยานบารมีทุกพระองค์อะค่ะ เพราะว่า
อืม
เขาก็ไม่น่าเชื่อเขาเวียนที่จะไปที่อาสมหลายครั้งแต่เขาไปไม่ได้ค่ะ
อืม
แต่พอวันที่เขาจะได้เข้าเรียนเป็น แม่พราหมณ์นะคะ
อืม
คือหนึ่งเกตกนกก็ จับตำราของอาจารย์ปู่ที่ส่งมาให้ พ่อหมอเพชรเดชอุดมที่ เรียนวิชาพ่อพราหมณ์นะคะ
อืม
นึกเห็นหน้าเขาทันทีเลย ก็เลยโทรไปเล่าให้เขาฟังว่าน้อง น้องเป็นไงมั่งตอนเนี้ยในการทำหน้าที่ทั้งนางรำเนี่ยแล้วก็ตอนเนี้ยพ่อหมอเพชรเดชอุดมน่ะ เขาเข้าเรียน เป็นพราหมณ์ กับท่านอาจารย์ปู่ไตกับท่าน อาจารย์ที่ พ่อหมอพราหมณ์700 ล้าน เขาก็บอกพี่หนูกำลังหาครูสอนแต่หนูไปถามใครเขาก็บอกเขาไม่มีเวลาว่างจะสอนหนูเลยหนูอยากทำหน้าที่แม่พราหมณ์ด้วย
อืม อืม
ทั้งรำทั้งเป็นแม่พราหมณ์หนูอยากทำด้วย พอบอกเขาปุ๊บเล่าให้เขาฟังเขาลงทะเบียน เป็นแม่พราหมณ์ทันทีค่ะ
อืมสาธุ
แล้วเลยมันมาเข้าเรื่องที่ว่าหนึ่งเกตกนกเล่ากับเขาว่าน้อง พี่อ่ะจะอธิษฐานถ้าพี่ประสบความสำเร็จให้น้องเป็นคนไปรำได้ไหมเขาก็บอกได้พี่พอเสร็จแล้วทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะ
อืม
หนึ่งเกตกนกเห็นว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะอาจารย์ปู่ไตรทานให้สำเร็จหมดแล้ว
ประทาน อ่า โอ้โห
ก็เลยว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะอาจารย์ปู่ไตร
สาธุ อ่า
เหลือยานบารมีท่านประทานให้สำเร็จหมดแล้ว
โอ้โห
ก็เลยว่า
สาธุ
น้อง ไปรำนะ เขาก็เลยบอกว่าได้เลยพี่ ทีนี้พออาจารย์ปู่ไตรประกาศ ก็ไปเล่าให้เขาฟังเขาร้องไห้หนูดีใจมากเลย
อืม
ในการที่เธอได้ไปรำอาจารย์ปู่อธิษฐานเลยนะว่าขอให้เป็นสังขารที่ ปู่ไปเชิญมาเอง
อืม
มันก็เลยเป็นเรื่องที่ว่าเขาปลื้มใจมากแล้วก็ขอบคุณที่บอกว่า ทำให้เขาได้มีวันนี้เนี่ยพอเขาเห็นภาพเขาแหละเมื่อวานนี้เขาร้องไห้
อืม
ทางโทรศัพท์เขา
<laughs>
เด็กก็นก ก็บอกโอ้ถ้าอยู่ใกล้กันพี่ก็จะกอดน้องร้องไห้เนี่ยเพราะตอนนี้พี่ก็ร้องไห้เหมือนกันคือมันเป็นเรื่องที่ว่าความเชื่อเนี่ยไม่มีตัวตนแต่มีอิทธิพลต่อชีวิตแต่ความสำเร็จแต่ถ้าคนที่ละเอียดจะรู้เลยว่ามันเป็นเรื่องจริงค่ะปู่ไตรคือ
อืม อืม
ทำยังไง ที่คนน่ะ ที่จะได้รู้ได้เข้าใจและเห็นแล้วก็ดำรงอยู่เหมือนที่ท่านอาจารย์ปู่ดำรงอยู่ให้ผู้คนได้เห็นค่ะ ว่า คือมันต้องไปคู่กันค่ะทั้งการที่ มีจิตน้อมทั้งการที่สร้างบารมีร่วมกัน และสิ่งที่ท่านทำให้เห็นแล้วเห็นเป็นอัศจรรย์ก็คือ ถ้าใครได้มองเห็นท่านอาจารย์ปู่ใจนะคะ ก็จะรู้ว่า คืออะไรและทำอะไรอยู่ตอนนี้ มันเป็นเรื่องที่ เกศกนกภูมิใจแล้วก็ยินดี แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ น้ำตาจะไหลแล้วขออนุญาตลงค่ะปู่ใจค่ะ
อ๋อสาธุสาธุ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ส่งพลังให้ส่งพลังให้นะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พูดไปน้ำตาไหล เดี๋ยวน้ำตาท่วมจอ เดี๋ยวน้ำตาท่วมจอ <laughs> ขอบคุณมากนะเศรษฐีเกศกนก